สวัสดีนะคะทุกๆคน มากันอีกแล้วกับดาวโจนส์สิบบนของเรานะคะ ข้างนอกฝนกำลังตกอยู่เลยนะคะ 0906 นะคะ เด่นๆนะคะ 03 แล้วก็ 39 นะคะ เด่นของเขานะคะตัวนี้ ว่าไงลูก มันจะมาเล่นกับแม่ เมษาอย่าเล่นลูก นะคะ 4 ตัวเด่นๆนะคะ แล้วก็จะมีกันให้นะคะ 69 นะคะ 19 แล้วก็ 16 นะคะ 19 16 อุ้ยลูกอย่าเล่น อุ้ย อ้าว ล่วงแล้ว บอกอย่าเล่น อย่าเล่นลูก โอ้ย ขออภัยนะคะ เรากลับหัวให้อีกตัวหนึ่งนะคะ 39 ก็เป็น 36 นะคะ 3 ตัว ลูกเราชอบมันเล่น เวลาเราเล่น เวลาเราคิดเนี่ย ธรรมดานะคะ 016 นะคะ 3 ตัว 016 013 690 แล้วก็ 693 นะคะ นี่แหละนะคะ เด่นๆวันนี้นะคะ นะ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดทุกท่านนะคะ ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ ตัวนี้ จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ จัดไปค่ะ ฟัน อ๋อ สายรูด สายรูดวันนี้นะคะ วันนี้ก็เอาไปที่ 6 กับ 9 นะคะ สายรูดนะคะ รูดได้เลยนะคะ 6 กับ 9 นะคะ 6 กับ 9 นี่เราฟันที่ 9 นะคะ ฟัน 9 ค่ะ นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย